เวลาเหลือไม่มากแล้วป้าเมาสุดาชื่นบานต้องเร่งมือตัดชุดให้เสร็จทันคอนเสิร์ตเมาแดงครั้งที่ 13 ที่กำลังจะมีขึ้นในอีก 2 เดือนข้างหน้านอกจากตัดชุดใหม่เพื่อใช้กับบทเพลงที่เตรียมขึ้นพิเศษในปีนี้ยังนำชุดเก่าที่เคยใส่แสดงเมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วมาขยายขนาดตกแต่งใหม่ด้วยลูกไม้และคริสตัลลดความเซ็กซี่ของชุดเดิมด้วยการซ้อนผ้าซับในให้ดูสวยสมวัยมากขึ้นกว่า 50 ปีที่ป้าเมาทั้งจับไมค์ร้องเพลงและเป็น costume ในเวลาเดียวกันยังออกแบบตัดเย็บให้เพื่อนซี้แดงชัฒนากิติยพันธ์ด้วยชุดของทั้งคู่จึงมักโดดเด่นและเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนเพลงได้เสมอ ความสามารถที่ร่ำเรียนมาตั้งแต่วัย 18 ปีทั้งตัดเย็บออกแบบและสร้าง pattern แต่ละชุดบนเวทีคอนเสิร์ตจึงไม่เพียงแตกต่างหากยังถูกออกแบบให้คล่องตัวและง่ายต่อการสวมใส่ในเวลาจำกัด
เสื้ออะไรก็ได้ที่จะต้องถอดง่ายใส่ง่ายที่สุดเพราะว่า บางคอนเสิร์ตดิฉันส่วนใหญ่บางทีดิฉันเปลี่ยนทุกเพลง3 นาทีคุณต้องเปลี่ยนให้ตั้งหัวจรดเท้า คุณสมบัติ เคยไปดูคุณสมบัติ ที่เป็นรู้ใช่ไหมคะพี่ โอ้ แกเปลี่ยนรองเท้าแกก็เปลี่ยนด้วย มันช่วยไม่ได้ค่ะ คนดูจะได้รู้ว่าฉันไม่ใช่ยายแก่ปลาประเจ้า คุณต้องดูแล้วหัวจะหลดเท้าดิฉันต้องเปลี่ยนหมด3 นาทีดิฉันทำได้ เพราะนั้นเสื้อถอดง่ายวิกถอดง่ายรองเท้าถอดง่าย
ใครที่เป็นแฟนๆคอนเสิร์ตของคู่ซี้แดงเมาส์นะคะนอกจากบทเพลงเพราะๆนะคะไปจนถึงการแสดงสนุกสนานและมุกตลกที่เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลาแล้วค่ะแต่ว่าอีกสีสันหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะที่โดดเด่นแล้วก็มีสีสันในทุกๆ ครั้งที่แสดงเลยค่ะแต่ว่านอกจากเสื้อผ้าเหล่านี้จะเป็นฝีมือของป้าเมาเองทั้งหมดแล้วนะคะก็ยังมีการนำเอาไอเดียนำของเก่าของใหม่มาประยุกต์ให้กลายเป็นชุดใหม่ที่แสดงบนคอนเสิร์ตแล้วก็ยังถูกเงินอีกด้วยค่ะ ล้อแผงลูกไม้ซ้อลายปักเลื่อมลูกปัดที่เคยประดับบนชุดเก่าไม่ใช้แล้วมาติดใหม่เพิ่มความโดดเด่นให้ชุดคลุมสีเขียวเข้มที่ซื้อผ้ามาตัดในราคาเพียง3 เมตรร้อยก็ได้ชุดใหม่ที่ลงทุนไปในราคาเบากระเป๋าใส่ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเมาส์แดงเมื่อ 2 ปีก่อนหรือขนนกสีชมพูที่เหลือจากใช้ในชุดก่อนนำมาประยุกต์ประดับบนแขนเสื้อราตรีสั้นของตัวเองและเพื่อนซี้แดงชั้นธนาใส่ร้องคู่กันในเพลง We Are Family บนคอนเสิร์ตเปิดรอยยิ้มเมาส์แดงตัวอย่างเสื้อผ้าที่นอกจากจะล้ำสมัยและไม่เคยตกยุคยังเน้นความคุ้มค่าและประโยชน์ใช้สอยช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดคอนเสิร์ตแต่ละครั้งไปได้มาก
ใช่ไหมฮะมันอยู่ที่เราทำแล้วก็ไปเดินหน่อยแล้วก็ไปจอดแจ๊ดแม่ค้าเขาก็อ่ะ หนูรู้จักพี่อ่ะหนูรู้จักพี่ก็ดีแล้วขายให้พี่ถูกๆหน่อย เขาก็ให้เข้าใจไหมแม่ค้าเขาก็น่ารักไปซื้อวิกอ่ะคุณพี่ซื้อวิกก็ฉันใช้นะคุณมีวิกอะไรเอาคุณพี่เอาไปเลยเอาไป500-600 บาททำไมเราจะใช้วิก10 อันไม่ได้ ถูกไหมฮะ จบข่าวค่ะดิฉันเตรียมตัวมาตลอดที่จะ เมื่อหยุดไม่ต้องลำบาก เตรียมตัวมาตลอดทำงาน ถึงแม้เราจะเลี้ยงโหครอบครัวใหญ่มากมันเพิ่งจะมาลดน้อยถอยลงไปเมื่อไม่กี่ปีมานี่เองแต่แต่ก่อนครอบครัวใหญ่ เหมือนคุณจันทนาเหมือนกัน แต่เราเก็บ นะคะเราก็เลยอยู่ได้ เราเตรียมมาว่าถ้าเรามีเพลงอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
นอกจากหน้าที่บนเวทีคอนเสิร์ตของสองคู่หูดูโอเมาส์แดง ที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชม และมอบความสุขผ่านน้ำเสียงคุณภาพ ที่มาพร้อมมุกตลกทันสมัย ทั้งคู่ยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังคนสำคัญ สร้างความสำเร็จให้กับคอนเสิร์ตเมาส์แดงตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา ตั้งแต่คิดและดีไซน์รูปแบบการแสดงบนคอนเสิร์ต คัดเลือกบทเพลง เตรียมการทุกขั้นตอนด้วยทีมงานเพียง 3 คนเท่านั้น หากยังคงพิถีพิถันในทุกรายละเอียด แม้จะอายุใกล้ 70 ปีแล้ว แต่ยังคงแรงดีไม่มีตก โชว์ลีลาแสดงสดสร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลง ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมบนเส้นทางดนตรีมานานกว่าครึ่งศตวรรษ การดายบุญเรือง ThaiPBS รายงาน
Get up, everybody, and sing.